บรรยากาศนะครับนี่ วันนี้มาเดินในทั่วเลยนะครับเพื่อนๆ ทางเข้าบรรยากาศ มาพักผ่อนแดดร้อนๆครับเพื่อนๆ มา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 เลาะ โอ่งมังกร ต้นปราม อุทยานเฉลิมพระเกียรติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับแผนที่นะครับ แผนผังครับ ศาลาจตุรมุข วิมานสลานวมินทร์ อาคารบริการหมู่บ้านชาวสวนนะครับ พามาชมความน่ารักนะครับของ ไก่นะครับ ชมความน่ารักน่ารักนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัว เจ็ดตัวนะครับ มาเก็บบรรยากาศให้ชมนะครับ ไก่ต๊อกหากินนะครับ อ้าวกินเลยกินเลย นกบินไปแล้วครับท่าน อ้าวมีนกด้วย นี่ <laughs> นี่นกน้อยนะครับนกน้อย บรรยากาศนะครับ งามๆวิวสวยๆกับบรรยากาศการหากินนะครับ จิกยงจิกหญ้านะครับเพื่อนๆ อยู่กันเป็นฝูงเลยนะครับ ปกติเขาจะ ลายสวยๆนะครับเพื่อนๆ ดูลายเป็นจุดๆขาวๆเล็กๆน่ารักนะครับเดินหากินเป็นกลุ่ม เจ็ดตัว เจ็ดตัวนะครับ วันนี้มา สวนอุทยานนะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ เดี๋ยวไปเดินไปดูแม่น้ำเจ้าพระยาครับเพื่อนๆว่าน้ำจะขึ้นขนาดไหน คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ พามาชมไก่ต๊อก